สามองค์นะครับ พระเจ้าห้าตื้อที่วัดชัยพระเกียรติ พระเจ้าเจ็ดตื้อที่นี่ อยู่ข้าง พระอุโบสถนะครับ พระพิฆเนศก็มีคนมากราบไหว้ขอพรกันตลอดนะครับ ถวายกุหลาบแดง สไปเดอร์แมน นี่ตาประจำจังหวัดจะอยู่ตรงนี้ กรุงเทพมหานคร ยักษ์จีนถือกีตาร์ ประตูเชียงใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อน ไปไหว้พระกันนะครับ ที่วัดศรีสุพรรณ เข้ามาทางนี้ครับ เส้นรอบคูเมือง ตรงประตูเชียงใหม่แล้วก็แยกซ้ายตรงนี้นะครับ เข้าถนนบัวลาย แถวนี้เขาขายเครื่องเงินกันเยอะนะครับ เป็นชุมชนหัตถกรรมทำเครื่องเงิน บัวลาย ข้างหน้าตรงนี้ อุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณร้อยเมตร เข้ามาเราก็จะเจอ พระวิหารก่อนนะครับ ด้านหน้า ซ้ายมือก็จะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูซ้ายมือ ตรงนี้นะครับ อาคารรับรองนักท่องเที่ยว จุดประชาสัมพันธ์โอ้เป็นวัดที่ นักท่องเที่ยวนิยมนะครับ ก็เข้ามาดูใน พระวิหารก่อน ตรงนี้นะครับ พระประธาน องค์ใหญ่มากครับ วัดศรีสุพรรณนะครับสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่สิบสามนะครับนับอายุรวมก็น่าจะประมาณห้าร้อย ห้าร้อยปี แล้วก็ ตอนนี้จะเห็นเขาทำคานนะครับน่าจะมีการ ซ่อมแซมบูรณะเพิ่มพาเพื่อนมาดูตรงนี้นะครับฝาผนังปกติทั่วไป วัดเขาก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับแต่ที่นี่ จะเป็นการแกะสลักเงินนะครับดุลลาย ตรงนี้ก็จะเป็นพุทธประวัตินะครับ พระเจ้าสิบชาติ พระเตมี พระมหาชนก ตรงนี้ครับ พระสุวรรณสาม สวยงามครับ ก็จะเน้นเป็น เงินนะครับ เครื่องเงิน รอบพระวิหารเลย ตรงนี้ก็บนประตูนะครับ ก็พระเวสสันดรชาดก สวยงาม เดี๋ยวพาเพื่อนไปที่พระอุโบสถเงินนะครับ ก็ ตรงเนี้ยใครมาเที่ยวก็จะแวะมาที่นี่อยู่แล้วนะครับ เป็นจุดสำคัญเลย สวัสดีครับ ตรงนี้ก็มีพระพิฆเนศ อยู่ข้างพระอุโบสถนะครับ พระพิฆเนศ ตรงนี้นะครับ พระอุโบสถเงิน สวยงามมาก ก็ภายในพระอุโบสถนะครับ เขาไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีเข้านะครับ ก็เป็นไปตามจารีตประเพณีแต่โบราณ เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปดูด้านในกันนะครับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติให้กับในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้า ตรงนี้จะเห็นนะครับ เขาจะ ทำเป็น ธนบัตร ใบละ หนึ่งพัน นะครับ สวยงาม ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า จำนวน สามสิบหก เอ่อ แผ่นนะครับ สามสิบหก ข้อ ตรงนี้ครับ สวยงามครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามองค์นะครับ พระเจ้าห้าตื้อที่วัดชัยพระเกียรติ พระเจ้าเจ็ดตื้อที่นี่นะครับ วัดศรีสุพรรณ แล้วก็พระเจ้าเก้าตื้อที่วัดสวนดอก ตรงประตูนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นปริศนาธรรม แล้วก็ศิลปะ เรียกว่าร่วมสมัยเลยครับ ตรงนี้ จะเรียกว่าอะไรยักษ์จีนถือกีตาร์ใช่หรือเปล่านะครับ ด้านใน พาเพื่อนเดินรอบพระอุโบสถนะครับ ดูด้านนอก ก็สวยงามนะครับ เขาก็จะมีนะครับ ตาประจำจังหวัดของประเทศไทยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เฮ้ย อัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของทั่วโลก นี่ตาประจำจังหวัดจะอยู่ตรงนี้ กรุงเทพมหานครนะครับ นะครับ กาฬสินธุ์ จันทบุรีนะครับ เป็นรูปกระต่าย ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย อ๋อ นี่เจอละของเชียงใหม่นะครับ
Iron Man, Spider-Man, Thor.
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ก็ มีนะครับ
That guy with the big hammer is Thor.
Yes, Thor.
And then the what is it? The gorilla?
ไอรอนแมน sorry
The gorilla.
I don't the green one.
That's the Hulk.
Hulk.
ก็
Iron Man, Hulk,
สวยงามนะครับ
Captain America, and Thor.
ด้านข้างพระอุโบสถตรงนี้นะครับ ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรกันตลอดนะครับ ถวายกุหลาบแดง พิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาสลากสิบหมู่ล้านนานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปดูกัน
คือหลวงพ่อเนี่ยไปอะไรมาก็เลยแบ่งนั่นแหละได้มาแค่นี้ค่ะ อันนี้ไม่มีขายเรารู้ใช่ไหม ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วยุคพลเอกอนุ
ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดสนใจนะคะที่เข้ามาในวัดศรีสุพรรณแล้วนะคะชมความงามของอุโบสถเงินแล้วซึ่งเป็นโดดเด่นในในที่หนึ่งในโลกนะคะแล้วก็เลยเข้ามาเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ของเราด้านหลังเราก็จะมีงานกิจกรรม สันทนาการสวยๆแล้วก็ได้ของที่ระลึกกลับบ้านไปนะคะ ค่ะห้องนี้นะคะเรียกว่าวิสาหกิจชุมชนห้องนี้จะเป็นศูนย์จำหน่ายของผลิตภัณฑ์เครื่องเงิน
ครับ
แล้วก็งานผลิตภัณฑ์งานดุนลายงาน โอท็อป ของชุมชนนะคะของเราเป็น โอท็อป ห้าดาวทั้งหมดนะคะเครื่องเงินของเราก็จะเป็นเงิน
ครับ
เก้าสิบสองจุดห้า ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราสวยงาม
ขอดู ครับ
แล้วก็มีทั้ง ลวดลายที่มันเป็นนำสมัยแล้วก็ ความเป็นดั้งเดิมหรือว่า original ของของชุมชน อันนี้ก็จะเป็นเก้าเสียน
อ๋อครับ
ค่ะของเราจะมีเป็นแบบ
อันนี้ชาวบ้าน
แนวแนว ใช่ค่ะเป็นชาวบ้านค่ะชาวบ้านที่ทำแล้วก็เอามาวางจำหน่าย
อืมครับ
เราก็ช่วยกันขับเคลื่อน
ครับ
ชาวบ้านก็จะได้มี กำลังใจในการไป ทำงานผลิตงานสวยๆออกมาให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ซื้อของเป็นที่ระลึกกลับบ้านไปบางคนก็ชอบเป็นสายมูอันนี้นี่เก้าเสียนในสายมูมากค่ะ
ครับ ครับเพื่อนๆก็ที่นี่วัดศรีสุพรรณนะครับ วัดสวยงามพระอุโบสถสวยงามมากนะครับ ก็ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหลงเชียงใหม่สวัสดีครับ